อ้าวหวัดดีแม่เฮียง
เลยจะบ่ไหว
เออถุงเงินมาหาอั่นถุงเงินบอกเลขอะไรจะเฮ็ดแม่เฮียงเอาเลขถุงเงินไปเสี่ยงเบิ่งบ่
เสื่องอยู่ตัวละเสื่องสิบเก้า
โอ้เอาสิบเก้าไปนอนเสี่ยงเบิ่งบ่
เออเออสิบเก้าไปนอนเสื่องเบิ่ง้
โอ อืม
นั่งเสื่องก็ว่าฝันดีตัวละ
เออ
ฝันว่าก็สิถูกอีกอยู่ดอกคือ
เอ๊ะ
ฝันเห็นตำรวจมาจับแหม
เอา งวด
มาจับอีกแล้วแหมจับบ่ได้ก็จับจับ
งวดก่อนก็ฝันว่าตำรวจจับ
เออ จับปานนี้มาโอ้ตำรวจตั้งว่ามาเต็มรถ
เออ
เขาก็จับไอ้เฮียนขึ้นรถไปนำเขาเจ้า
อืม
ไปแล้วเฮียนก็ไปนำเขา ไปแล้วเพิ่นว่าโอ๊ยข้อยร้อนว่าซั่นว่า ให้ข้อยถอดเสื้อแหน่เพิ่นว่าข้อยร้อนข้อยข้อยสิไปอยู่ดอกข้อยสิเข้าอยู่ดอกก็เลยว่าสิ
อืม
ให้ข้อยถอดเสื้อแหน่ข้อยร้อนว่าซั่นว่าเฮียนเพิ่นว่าเฮียนร้อนเฮียนเพิ่นว่าใส่แต่เสื้อกะแลง
อืม
เฮียนใส่เสื้อกะแลงว่าอายคนแหมเฮียนก็ถอดออกเนาะ
อืม
เฮียนถอดออกเฮียนว่าเฮียนร้อนว่าซั่นว่า ตั้งตำรวจผู้หนึ่งว่าจะไปถอดหยังจั่งซี้จะสิมาถอดหยังว่าข้อยร้อนว่าซั่นข้อยบ่อายคนดอกก็เลยว่าไปถอดว่าซั่นว่าความฝันน่ะแหมพ่อ
อืม
เฮียนก็เลยว่าเอ้า อันนั้น อันใส่ใส่ใส่คนหลายหลายจะบ่อายคนบ่เพิ่นน่ะข้อยบ่อายดอกแต่จับข้อยยังบ่อายก็เลยว่าสิข้อยถูกจับข้อยยังบ่อายความฝันแหม
อืม
ว่าเจ้าของนั่นบ่อายคนว่าซั่นว่า
โอ้อันอันอันนี้เป็นแม่เฮียงฝันเอาเลขถุงเงินไปเสี่ยง
เออเออฝันเอาเลขไปเสี่ยง
โอ
ฝันเห็นนั่นไปเสี่ยงสิบเก้ามาฝันเห็นตำรวจจับ
้ เออ
จับมันขึ้นรถขึ้นรถบัดนี้ ตำรวจเพิ่นว่าคนนั้นเต็มรถอยู่เฮียก็ว่าเฮียร้อน
อืม
เฮียบ่ใส่เสื้อแขนยาวไปเนาะใส่เสื้อกะแลงมันแหม
อืม
ใส่เสื้อกะแลงใส่เสื้อแขนยาวไปโอ๊ยให้แก้เสื้อแหน่ร้อนเฮียว่าจั่งซี้เฮียก็แก้เสื้อก็วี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 เฮียร้อนเนาะ
อืม อืม
เฮียก็วีเอ้ยยายเพิ่นน่ะมาแก้เสื้ออิหยังคนหลายๆโอ๊ยบ่อายดอกแต่ถูกจับยังบ่อายเฮียเพิ่นเลยว่าจั่งซี้
อืม
ความฝันเฮียน่ะ เฮียก็ว่าเอ้า อันมันร้อนแหมสิเฮ็ดจั่งใดมันร้อนก็จั่งมันร้อนก็ต้องวีตัวว่าจั่งซี้อันนั้น ต้องค่อยไปพุ่นมันก็เย็นเพิ่นน่ะมันถือพัดลมเพิ่นน่ะมีพัดลมไปพัดอยู่บ่เฮียเลยว่าจั่งซี้เขาก็เพิ่นล่ะเอามาให้เอามาอันเอาพัดลมมาให้เขาก็ว่าจั่งซี้เฮียก็เลยเขาก็พัดพัดลมให้เฮียก็เลยใส่เสื้อแขนยาวเข้าไป
อืม อืม
บัดนี้ตำรวจผู้หนึ่งว่า มาเข้าคุกคือสิสำบายแท้เพิ่นว่าสิมีพัดลมอันเป่าเพิ่นน่ะ
อืม
ทางตำรวจผู้หนึ่งว่าสิมีพัดลมเป่าเอ้า อันร้อนแหมดีตัวบ่ถอดเสื้อออกเฮียนเลยว่าจั่งซี้
อืม
บ่อายดอกเด้อเฮียว่าจั่งซี้สิซะอันสิถอดเสื้อให้ตำรวจน่ะเบิ่งเฮียเลยว่าจั่งซี้ความฝันแหม
อืม
โอ้ยยังว่าอายเขาแหมโอ้ยสร้างเป็นน่ะ มันเฮียก็เฮียก็เลยว่า อันนั้น บ่เคยเห็นดอก มีเจ้านี่ล่ะอันนั้นแล้วพัดลมมาเป่าพื้นเขาก็มีพัดลมเป่าสิร้อนส่ำใดเขาก็มีพัดลมเป่าให้ว่าซั่นว่ามีเจ้าผู้เดียวนี่ล่ะว่าซั่นว่าตำรวจว่า
อืม อืม
ว่าตำรวจเนาะเอาพัดลมมาเป่าให้เฮีย เฮียก็ว่าเอ้าเฮียว่าคันบ่มาเป่าให้ถอดเสื้อได้นี่ล่ะเฮียเลยว่าจั่งซี้แหมเขาว่าฝันแหม โอ้ตลกเนาะ
อืม
วันนี้ถืออีกว่าถ้าเบิ่งได้ว่าเสื้อ
อืมเอาเลข
ไปฝันเห็นตำรวจ
เอาเลขถุงเงินไปเสี่ยงสิบเก้า
เออ ฝันเห็นตำรวจจับก็ยังว่า
อืม ฝันว่าตำรวจจับอีกแล้ว
เออ
อืม
ตำรวจจับโอ้ตำรวจจับอยู่แล้วฉันดีใจว่าซั่นว่า
อืม
เคยจับแล้วก็หยามว่าซั่นว่า
เออ
ความฝัน
บ่ขัดขืนตำรวจเลยตำรวจจับก็ได้
ถอดเสื้อตำรวจ ฮะ
ตำรวจจับก็บ่ขัดขืนเลยให้ตำรวจจับไปเลย
บ่บ่คัดบ่คืนหยังแต่สบายเลยแบบว่าจับก็จับไปว่าซั่นว่า
อืม
มันร้อนก็ถอดเสื้อแหมถอดเสื้อวีแหม
เออ
มันร้อนว่าซั่นว่า
อืมตำรวจมาจากคนละบัดนี้
แต่ นับบ่ถ้วนตำรวจหลาย
อืม
มาตำรวจหลายหลายบ่ย้านเฮียงบ่ไป
อืม
เอารถไปจับเอารถมาใส่เลยแหม
อ๋อ
เป็นรถแต่ว่าบ่รู้ทะเบียนทะเบียนอิหยังบ่รู้
อืม
สิหนึ่งเก้าหนึ่งบ่เออเออเออเฮียงจำได้แล้ว
เออ
มันอยู่ข้างรถมันน่ะ
เออ
ข้างรถหนึ่งเก้าหนึ่ง
เออ
ข้างรถนั่นหนึ่งเก้าหนึ่ง
ข้างรถ หนึ่งเก้าหนึ่ง
เออเออ
ห่วย
หนึ่งเก้าหนึ่งเฮียงเห็นข้างรถเฮียงจำได้แล้วเฮียงว่าสิขึ้นรถพอดีเฮียงไปเห็นอยู่ข้างรถมันเขียนไว้อยู่ข้างรถ
โอ้ เออ
หนึ่งเก้าหนึ่งว่าซั่นว่า
อืม
เฮียงก็เลยว่าเอ้ามันมีเลขอยู่ตัวรถอันตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งเฮียงว่าจั่งซี้
เออ
บัดนี้เฮียงก็เลยว่าจำได้แล้วมันเฮ็ดอยู่ข้างรถมันเขียนไว้ตัวน้อยน้อยเด้อบ่แม่นตัวใหญ่
อืม เออ
ตัวน้อยน้อยเขียนตัวขาวขาวเด้อบ่แม่นตัวดำ
เออ
แม่นตัวแดงตัวขาวเขียนไว้
อืม
หนึ่งเก้าหนึ่งซั่นว่า
หนึ่งเก้าหนึ่งเลย
เออหนึ่งเก้าหนึ่ง
โอ้โธ่
ยังเหลียวเห็นแหมยังก็เลยหึอันแต่ว่ามันรถตำรวจมีหนึ่งเก้าหนึ่งเฮียงว่าเฮียงก็เริ่มมาคิดพ้อ
เออ
ว่าเห็นว่าเห็นแบบนี้ไป
เออ เห็นตัวบ่ใหญ่ตัวอยู่ข้างรถเพิ่นว่าติ
เอออยู่ข้างรถ
โอ
เห็นตัวบ่ใหญ่ดอกตัวน้อยน้อยแต่ว่าเป็นสีขาว
้ อืม เออ
แต่ก็บ่เห็นสีแดงตัวเห็นก็เป็นเว็บสีขาวคือเขาเขียนในรถนั่นหนึ่งเก้าหนึ่ง
เออ เห็นคักเลยว่าเถาะ
เห็นคักข้างข้างรถ
อืม
เขาเขียนไว้ข้างรถ
เออเออ
แต่ว่าทะเบียนบ่เห็นทะเบียนป้ายรถบ่เห็นกล้าค้นก่อนแต่ว่าบ่เห็นบ่เห็นนั่นทะเบียนรถ
โอ
เห็นตั้งแต่ข้างรถ
้ อืม คือสิมั่นใจเก้าหนึ่งคักเนาะมื้องวดนี้เนาะ
จั่งว่าเลขถุงเงินมันย้ำสิบเก้าสิบเก้าสองงวดแล้วเดะสิมาของมันบ่งวดนี้
อืม โอ้จักแล้วล่ะบ่ฮู้แล้วเนาะของมันเป็นไปได้เบิดแหล้วมันใกล้กันโพดจังซี่เขา เอฟ ซี เขาก็สิบ่ โอ้เลขหยังสิบ่ออกใกล้กันสิว่าอีกแล้ว
รู้แล้วใกล้กันมันสิบหกกับสิบเก้ามันก็บ่ได้ใกล้กันมันก็ไกลกันเติบเดะ
โอ้ยก็ตัวเดียวกันละหัวขึ้นหัวลงเนาะ
อืมรู้แล้ว
อืมอ๋อก็ก็ต้องความฝันเฮาล่ะฝันแบบนั้นก็วางซั่นล่ะ
มันสิมาศูนย์เก้าไปสิ เออ
อืมสิเป็นหยังเนาะคน
เพิ่นว่าจั่งซั้นก็ว่าตามเพิ่นเนาะ
เออ
บ่เห็นบ่สิบเจ็ดมันก็ยังออกตามเห็นบ่
เออมีคน ฝันได้เนาะมันสิมีอยู่กับความฝันเนาะมันเป็นไปได้เบิดความฝันของเรา
บ่เห็นบ่สิบเจ็ดงวดที่แล้วได้มันค่อยๆซื้อได้ก็มันค่อยๆมาออกงวดนี้
อืม แม่เฮียงเห็นเห็นคักว่าติเลขสิ
ยังซื้อแม่นได้หลายแล้วสิบเจ็ดงวดที่แล้ว
เห็นคักว่าติเลขสิบเก้านี่โอ้เลขอัน
เห็นสิบอันนั้น
หนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งก็ยังว่า
โอ้หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ย
เออ
พอพอเอาเลขถุงเงินไปเสี่ยงแล้วมันนอนแล้วฝันเลย อืมฝันว่าตำรวจมาจับเลย
ประมาณตีสี่นี่ล่ะ
โอ้
ฝันหูเมื่อขึ้นตีสี่กว่าๆสิตีห้าแล้วล่ะ
อืม
ถุงเงินมันได้ตื่น
โอ้ถุง
ยังเลยตื่นลุกลุกเฮ็ดงานเลยนะ
โอ้
ถุงเงินมันตื่นสาย
เออ
ก็เลยว่าให้ลูกนอนว่าเมื่อยอยากให้ลูกนอนพักบ่อยากกวน
เออ
เพิ่นก็ตื่นแนวเพิ่นตื่นแล้วเพิ่นก็
เออ
กินน้ำแดงหยังเพิ่นก็เมือ
เออไปหาปู่ดำเลย
ไปหาปู่ดำเลยเพิ่นเมือ
อืม
เพิ่นก็เลยสั่งไว้แม่เฮียงแม่เฮียงเพิ่นว่า
เออ
อย่าหลงซื้อเลขเด้อเพิ่นว่าเพิ่นก็สั่งไว้
อื ม
ก็เลย อั่นเพิ่นบอกแต่เมื่อคืนน่ะสิบเก้าเลขของเพิ่นน่ะ
เออ
อันจะลงใดก็เลยเอาสิบเก้าก่อนนะเสื่องก่อนนะก็เลยว่าซี้เพิ่นบอกสิบเก้าเสื่องแล้วนะแม่เพิ่นว่า
โอ้ เออ
เพิ่นบอกให้เสื่องสิบเก้าเด้อแม่เด้อเพิ่นว่า
เออ อืม มีเฮียงก็เลยเอาไปเสี่ยงเสี่ยงว่านอนปุ๊บก็ฝันว่าตำรวจมาจับคือจัง
ก็เลยเสื่องไว้ ก็โดนเติบอยู่ดอกประมาณตีสี่กว่านี่ล่ะอันนั้นฝันว่าตำรวจมาจับ
ห้วยหลาย จักงวดแล้วที่แม่เฮียงฝันว่าตำรวจมาจับนี่
โอ้มันจักงวดแล้วเนาะก็ หลายงวดมาแล้วเดะล่ะ
เออถูกมาตลอดแม่นบ่
เออจักจักตัวใดงวด
แต่แต่ว่าถูกเอ่อถูกน้อยบ้างหลายบ้างแต่บัดนี้เอาแม่แม่เฮียงอันงวดนี้แม่เฮียงเนี่ยรวมได้แล้วเหลือเงินเท่าใด
เออ ไผ
อันเออที่ได้น่ะ
อันงวดนี้บ่ ได้ ประมาณหก หกแสน
โอ้ ได้
หกแสน
ว่ามันได้ล้านนี่บ่แม่นติได้หกแสนนึงติ
บ่ หักค่าอันนี้ออกมันมาได้ตัวนี้แหล้วตัวสี่ สี่สองที่หลาย
โอ้ตัวสี่สองนี่ทุ่มหลาย
เบิดตั้ง ขาดทุนขาดทุนเบิดห้าหมื่นกว่า
อืม ตัวเดียวบ่ซื้อห้าหมื่นนี่
ห้าหมื่นตัวเดียวห้าหมื่นกว่า
โอ้สองตัวก็แสนหมดนี่
สี่สอง อืม
โอ้เห็นว่า
ห้าหมื่นกว่าตัวเดียว
เห็นเห็นเห็นว่าหนักสี่สองนี่หนักหลายว่าเถอะเว้ย
เออหนักหนักหลายมันห้าหมื่นกว่ามันก็ตัวอีกตัวกลับนั่นก็ห้าหมื่นกว่า
เออ เออ โอ้ได้นี่ได้ตัวกันว่าเถอะ
ได้ตัวกันอันใดตัวนี้ได้หลาย
โอ้ โอ้
ห้าหมื่น
ห่วยห้าหมื่นกว่าก็สิบ่ได้ห้าล้านบ่แม่เฮียง
ห้าหมื่นกว่าซื้อตัวนี้
โอ้
ตัวตัวสี่สองนี่
อืม
จนว่าสิเอาแบบว่าเงินจนสิบ่เหลือไป
เออ
เงินจนสิบ่เหลือเงินสิบ่เหลือก็มันบ่บ่บ่ได้ตัวนี้นะ
อืม เออคันบ่มาได้สิบเจ็ดกับสิบหกเนี่ย
บ่มีเงินสิ แม่นก็บ่ได้ตัวนี้ เงินสิไปนำตัวนี้เบิดเลย
อ๋อ โอ้
เอ้พอดีได้ไปเสียงวดรถก็เหลือบ่หลาย
ว่า <laughs> โอ้อืมซื้อรถเกี่ยวข้าวไว้ติ
แม่นซื้อรถเกี่ยวข้าว
ว้าโธ่ อืม ถูกเลขแต่หลายงวดได้เป็นล้านๆปานนี้ยังบ่จบอยู่บ่
อดทนไปก่อน ยังยังโอ้ยก็
อ๋อ
ซื้อเลขแหน่ก็กินแหน่เนาะ
รถมันรถมันคันละล้านกว่าเนาะอืม
เออ
สองคันก็
เกือบสองล้านเนาะ
สามล้านกว่าบ่สองคัน
สามล้านกว่า
สามล้านกว่าโอ้ก็เลยเอาไปเสียค่ารถค่าหยังนี่ล่ะว่าเถาะ
อืม เอาไปทุนก่อนแม่น
โอ้ได้เงินเลขนี่ล่ะไปเสีย
ก็นา แม่น
โอ้
เงินขายงัวนำ
โอ้
ขายงัวก็ล้านสอง
ก็ได้รถ ได้รถฟรีตัวซั่นน่ะเว้าอยู่นี่
เออ
โอ
เออ นาอีก้ต่างหาก
เออ
นาอีกประจำให้น้องอีก
อืมอืมเอาบัดนี้มาอั่นเอ่อย้ำเลขถุงเงินแม่เฮียงเอาไปเสี่ยงดึกมื้อคืนเด้อครับ
น้องประจำให้
เด้อฝันว่าตำรวจจับอีกครับ เอฟ ซี ครับพอรถตำรวจมารับเอาแม่เฮียงไปหั่นเพิ่นเห็นเลขข้างรถตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งว่าซั่น
เงินเลขแล้วข้างรถตำรวจ
เออ
เก้าหนึ่งเก้า
เฮ้ยหนึ่งเก้าหนึ่ง
เออ หนึ่งเก้าหนึ่งเว้าผิด
บ่มีเก้าหนึ่งเก้า
เออ หนึ่งเก้าหนึ่งเว้าผิด
เออ เออหนึ่งเก้าหนึ่งว่าซั่นเพิ่นก็เลยอ่าแห่งว่ามั่นใจหนึ่งเก้าอีกแล้วครับ เอฟ ซี ครับผมแต่นี้อันนี้เป็นส่วนตัวของแม่เฮียงเนาะครับเนาะ
ส่วนตัวเด้อตัวนี้เด้อบ่ได้เกี่ยวกับปู่ดำกับถุงเงินเด้อ
อืม เออ เออบ่เกี่ยวกันเพราะว่าแม่เฮียงเอาก็เกี่ยวคือเก่าน่ะเพราะว่าเอาเลขถุงเงินไปเสี่ยงสิบเก้า
เลขถุงเงินไป
อืม
ไปเสี่ยง ไปให้เสี่ยงเมื่อคืนนี้เว้าคุยกันกับลูกก็เลยเสี่ยง
อืม อืม อืมก็
แต่เพิ่นสิย้ำตัวเก่าบ่ก็บ่รู้เด้อบัดนี้เด้อ
เออถ้าว่าเพิ่น
ถ้าเพิ่นย้ำตัวเก่าก็เอาตัวเก่านั่นล่ะกับ
เออ
เลขตัวเก่าของที่ผ่านมามันได้ออก
เออ
เอาตัวมันทันออกนั่นล่ะ
เออ เออ แต่ว่าเลขปู่ดำนี่เพิ่นบ่ทันได้บอกเพิ่นบอกแต่ว่าตัวเก่าตัวเก่าอยู่บ่
แม่น เพราะว่าตัวเก่าอยู่
โอ้จักตัวเก่านี่สิตัวใดน้อของปู่ดำนี่เนาะ เอฟ ซี ถ้าฟังเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม อันนี้เป็น
เบิดเก้าสี่สองก็
เออ
เก้าสามศูนย์ก็ไป สองตัวนี่ล่ะ
เออ เนาะบ่เก้าสี่สองกับเก้าสามศูนย์นี่ติ
แม่น
เออเพราะว่าเพิ่นเพิ่นย้ำที่สุดคืองวดของหันคือเก้าสามศูนย์เนาะ
แม่นเพิ่นย้ำอย่าหลงเพิ่น
เก้าศูนย์สามอืมสามศูนย์เก้า
เพิ่นย้ำตัวใดหนักหนักน่ะแม่นตัวนั้นล่ะ
อืม
คืองวดว่างหั้นเห็นบ่
เออ เออเพิ่นย้ำมาตลอดแต่มันบ่ออก
งวดว่างหั้นเก้า อั่น เจ็ด เจ็ดหนึ่งเก้าเนาะ งวดก่อนเนาะ
อืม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 เพิ่นย้ำมาตลอดคือ
อย่าหลงเดะ คัน
สามศูนย์เก้า
หลงแล้วออกเลยเดะ
เออเก้าศูนย์สามนี่แหละเพิ่นย้ำมาตลอดครับ เอฟ ซี ครับผมคันสิออกบ่ออกก็ถ้าฟังมึงอีกทีหนึงเพิ่นบ่บอกเด้ตัวเลขแต่ว่าเพิ่นว่าตัวเก่าตัวเก่าบ่สมัน
แม่น เพิ่นสิบอกตัวเก่าสิเว้า
เออ
เดี๋ยวเพิ่น อั่น สิมาอยู่ดอกเข้าร่างแม่เฮียงมื้อนั้นสิลงเฮ็ดอันนั้นพิธีใหญ่อยู่
อืม เออเออเอาสำหรับคลิป
เพิ่นสิเฮ็ดพิธีใหญ่อยู่ เพิ่นเบิ่งกันเบิ่งก่อน มื้อนั้นเพิ่นสิว่าจั่งใด
เออเออเอาเออให้ติดตามไว้กดติดตามไว้เนาะอืมสิได้สิได้ฟังเลขปู่ดำนำเลขถุงเงินนำเลขแม่เฮียงนำเป็นตัวเดียวกันหมดกับแม่เฮียงกับถุงเงินเพราะว่าเอาเลขถุงเงินมาเสี่ยงครับพี่ซี่ครับผมไก่เอ่อแม่เฮียงเพิ่นก็ฝันอีกแล้วตักถูกตำรวจจับอีกแล้ว
แม่น ฝันตำรวจจับอีกแล้วบัดนี้
อ้าวเอาติดตามแม่เฮียงไว้เด้อครับเด้อเอฟซีครับผม
คันตำรวจจับมันก็แม่นโลดล่ะ แต่สิตัวใดบ่รู้คือว่าหั้นบ่
อืมครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณแม่เฮียงหลายครับผมสวัสดีครับ
เพิ่นสิมา ค่ะ สวัสดีค่ะ